365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 275 การไม่มีศาสนา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2118 พระบัญญัติของพระเจ้าประการแรก ประณามบาปต่างๆที่เกี่ยวกับการไม่มีศาสนาโดยเฉพาะ เช่นการทดลองพระเจ้าด้วยคำพูดหรือการกระทำ การล่วงเกินพระเจ้าและการซื้อขายสิ่งของหรือตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2119 การทดลองพระเจ้าเป็นการนำความดีและพระสรรพานุภาพของพระองค์มาทดสอบด้วยวาจาหรือกิจการ ปีศาจต้องการได้รับผลเช่นนี้จากพระเยซูเจ้า คือต้องการให้พระองค์ทรงกระโดดลงไปจากยอดพระวิหาร และทรงบังคับให้พระเจ้าทรงทำงานในการกระทำเช่นนี้ แต่พระเยซูเจ้าทรงนำพระวาจาของพระเจ้ามาตอบโต้ว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านเลย การท้าทายที่อยู่ในการทดลองพระเจ้าเช่นนี้ เป็นการทำผิดต่อความเคารพและความไว้วางใจที่เราต้องมีต่อพระผู้เนรมิตสร้างและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา รวมทั้งความสงสัยถึงความรัก พระญาณเอื้ออาทร และพระอานุภาพของพระองค์อยู่เสมอ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2120 การล่วงเกินหรือทุราจาร คือการกระทำที่ขาดความเคารพและไม่เหมาะสมต่อศีลศักดิ์สิทธิ์และกิจกรรมอื่นๆของพิธีกรรม รวมทั้งต่อบุคคลและสถานที่ได้ถวายแด่พระเจ้าแล้ว การล่วงเกินเป็นบาปหนัก โดยเฉพาะเมื่อทำต่อศีลมหาสนิท เพราะพระกายของพระคริสตเจ้าประทับอยู่โดยแท้จริงในศีลนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2121 การซื้อขายสิ่งของหรือตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ชื่อเช่นนี้มาจากซีโมนผู้วิเศษในหนังสือกิจการอัครสาวก เขาต้องการซื้ออำนาจฝ่ายจิตที่เขาเห็นว่าแสดงผลในบรรดาอัครสาวก แต่เปโตรตอบว่าท่านและเงินของท่านจะพินาศ เพราะท่านคิดว่าท่านใช้เงินซื้อของประทานของพระเจ้าได้ เปโตรปฏิบัติตามพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ว่าท่านได้รับมาโดยไม่เสียค่าตอบแทน ก็จงให้เขาโดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะหวงพระพรของพระจิตเจ้าไว้เป็นของตนเอง และทำเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของและเจ้านายของพระพรเหล่านี้ซึ่งเกิดมาจากพระเจ้า เรารับพระพรเหล่านี้ได้จากพระองค์เท่านั้นโดยไม่ต้องเสียค่าตอบแทนอะไร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 2122 ศาสนบริกรไม่อาจเรียกร้องอะไรได้สำหรับการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์นอกจากของถวายที่ผู้มีอำนาจปกครองกำหนดไว้ ต้องระวังเสมออย่าให้คนยากจนไม่ได้รับความช่วยเหลือของศีลศักดิ์สิทธิ์เพราะความยากจน ผู้มีอำนาจปกครองที่เกี่ยวข้องย่อมกำหนดของถวายนี้โดยอาศัยหลักการที่ว่าประชากรคริสตชนต้องช่วยเหลือศาสนบริกรของพระศาสนจักร คนงานย่อมมีสิทธิ์ได้รับอาหารของตน อเทวนิยมหรือการไม่นับถือพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 2123 หลายคนร่วมสมัยของเราไม่เคยรู้สึกความสัมพันธ์ลึกซึ้งและมีชีวิตชีวากับพระเจ้าหรือไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้อย่างเปิดเผยประหนึ่งว่าอเทวนิยมจัดได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญในสมัยของเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 2124 คำว่าอเทวนิยมมีความหมายครอบคลุมถึงปรากฏการณ์หลากหลาย รูปแบบที่เห็นอยู่บ่อยๆคือลัทธิวัตถุนิยมทางปฏิบัติที่จำกัดความต้องการและความทะเยอทะยานของตนอยู่ที่สถานที่และเวลาเท่านั้น มนุษย์นิยมที่ไม่ยอมรับพระเจ้าเข้าใจอย่างผิดๆว่ามนุษย์เป็นอะไรที่เป็นจุดหมายของตนเอง เป็นผู้สร้างสรรค์และจัดการประวัติศาสตร์ของตนแต่เพียงผู้เดียว อีกรูปแบบหนึ่งของอเทวนิยมทุกวันนี้มีความหวังว่ามนุษย์จะได้รับการปลดปล่อยให้รอดพ้นได้อาศัยการปลดปล่อยด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ศาสนาโดยธรรมชาติของตนพยายามจะขัดขวางโดยตั้งความหวังอย่างลมๆแล้งๆไว้ถึงชีวิตในอนาคต ทำให้มนุษย์ไม่กล้าทำงานเพื่อก่อสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในโลกนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2125 อเทวนิยมในฐานะที่ปฏิเสธหรือไม่ยอมรับว่ามีพระเจ้า เป็นบาปผิดต่อคุณธรรมการนับถือศาสนา ความรับผิดชอบต่อความผิดนี้อาจลดลงได้เพราะเจตนาและกรณีแวดล้อม ผู้มีความเชื่ออาจมีบทบาทอยู่บ้างในการเกิดและขยายตัวของอเทวนิยมในฐานะที่เลินเล่อไม่ศึกษาความเชื่อ หรือโดยสอนความรู้อย่างไม่ถูกต้อง หรือโดยการดำเนินชีวิตด้านศาสนาของตน นับได้ว่าโดยความผิดด้านความประพฤติและสังคม เขาได้ปิดบังมากกว่าจะเปิดเผยภาพลักษณ์ของพระเจ้าและศาสนาให้ปรากฏ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2126 อเทวนิยมหลายครั้งตั้งอยู่บนความเข้าใจผิดเรื่องอัตนัตของมนุษย์ที่ก้าวไปไกลจนไม่ยอมรับการอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าแต่ประการใด ถึงกระนั้น การยอมรับพระเจ้านั้นมิได้ขัดกับศักดิ์ศรีของมนุษย์แต่ประการใด ในเมื่อศักดิ์ศรีเช่นนี้มีพื้นฐานและสมบูรณ์ขึ้นในพระเจ้าเอง พระศาสนจักรรู้ดีว่าข่าวดีของตนนั้นเข้ากันได้ดีกับความปรารถนาแม้ที่ลึกลับที่สุดในจิตใจของมนุษย์ อไญยนิยม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2127 อไญยนิยมมีหลายรูปแบบ ในบางกรณี ผู้ที่ไม่ยอมรับว่าเรารู้จักพระเจ้าได้ก็ไม่ได้ปฏิเสธพระเจ้า ตรงกันข้าม เขาเรียกร้องให้มีอะไรบางอย่างที่เป็นโลกุตระที่ไม่อาจเปิดเผยตนเอง และไม่มีผู้ใดอาจกล่าวอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ได้ ในอีกบางกรณี ผู้ที่ไม่ยอมรับว่าเรารู้จักพระเจ้าได้ ก็ไม่อาจตัดสินใจได้ว่ามีพระเจ้าหรือไม่ โดยประกาศว่าเราไม่อาจพิสูจน์ หรือแม้แต่จะยืนยันหรือปฏิเสธเรื่องนี้ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2128 บางครั้งอไญยนิยมอาจมีความพยายามค้นคว้าอะไรบ้างเรื่องพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกันก็อาจหมายถึงการวางเฉยไม่สนใจ หมายถึงการหนีปัญหาสุดท้ายเรื่องที่ว่ามีพระเจ้าหรือไม่ และยังอาจหมายถึงความเกียจคร้านของมโนธรรมในเรื่องศีลธรรม บ่อยๆที่สุด อไญยนิยมก็เท่ากันกับอเทวนิยมในทางปฏิบัติ
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า